ทุกคนโอปอเจอปัญหาหนักมากนะคะ กับหน้าอ้วนหน้าบานนะคะ ทุกคนก็คืออิจฉาเพื่อนมากอะเพื่อนแต่ละคนก็คือไม่รู้จะหน้าเรียวไปไหนนะคะ แต่วันนี้โอปอเจอตัวช่วยที่ดีค่ะ ทุกคนที่จะทำให้โอปอเนี่ยกลับมาหน้าเรียวอีกครั้งโอปอแบบไม่ไหวจริงๆอะทุกคนก็คือเหมือนเราอ้วนขึ้นด้วยแล้วหน้าเราเนี่ยก็บวมขึ้นแล้วเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยก็คือไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยหน้าใหญ่กว่าเพื่อนใดๆเอ่ยก็คือรับไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ก็เลยต้องไปแอบถามตัวช่วยจากเพื่อนค่ะ ว่านางเนี่ยไปทำอะไรมา ไม่ได้สวยธรรมชาติแน่นอน เพราะว่าเราสวยได้ด้วยมือหมอนั่นเองค่ะ ที่ Patrawut Clinic ค่ะทุกคน
จริงๆ องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของหน้าค่อนข้างดีแล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้หน้าเรียวกว่านั้นเนี่ยก็ต้องเป็นตรงนี้ครับต้องเป็นตรงคางนะ เพราะว่าแก้มเราอะไม่เยอะ กรามก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันป่องอยู่ เพราะว่าตรงนี้ยังสั้นอยู่ แค่เติมตรงนี้นิดเดียวก็ทำให้หน้าดูเข้ารูปขึ้น
นี่แหละสวยได้เพราะมือหมอจริงๆ ก็คือก่อนหน้านี้ทุกคนจะเห็นไหมว่ายิ้มก็จะแบบว่าตรงนี้เนี่ยยังเห็นแก้มชัดยังเป็นแก้มอยู่เลย ตอนนี้มันหายไปแล้ว สังเกตได้ไหมถ้าเกิดคางยาวคางแหลมจะต้องเหมือนแม่มดแต่นี่คือแบบธรรมชาติมากทุกคน ที่สำคัญเมื่อกี้คือมีแอบถามคุณหมอว่าฉีดเสร็จแล้วเหรอคะ คือคุณหมอมือเบามาก ขนาดแบบนี่ฉีดสดไม่ใช้ยาชาอะไรเลยนะทุกคน สมคำร่ำลือจริงๆนะคะ ไม่มาไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ที่นี่ที่เดียวที่โอปอแบบว่ามั่นใจต้องมาค่ะ
Said I hit the peak and I took my shot, but I missed a three. Show me the sideline, say that it's too late. Watch as I ride.